สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำคลิปแต่ไม่ใช่คลิปต้นไม้นะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้เราได้ปลามาใหม่สองตัว ไปลงนัดมาแล้วก็ได้มาเลยสองตัว ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ เพื่อนๆลองดูก่อน เดี๋ยวเราจะมาใส่อ่างกันเนาะ เตรียมรอไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ก็รอปลาอยู่ นี่ได้มาสองตัวเอาไว้ให้น้องๆ เด็กๆที่บ้านดูกันนะคะ น้องการมาดูปลานี่เร็ว ไป น้ำเยอะไปไหมเนี่ย การมาดูปลานี่หนู จะหายใจทันไหมเนี่ย อย่าเพิ่งตายนะ ยังไม่ข้ามวันอย่าเพิ่งตายนะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะหาออกซิเจนมาให้เขานะคะ เพราะว่าของเรามีอยู่แล้ว เดี๋ยวจะมาติดตั้งให้เขา นี่เราก็เป็นน้ำยาที่ทางร้านเขาจัดมาให้ด้วยนะคะ เขาบอกว่าให้เราหยดไปประมาณหยดสองหยด ใส่ประมาณสองหยดพอ แล้วก็ อันนี้นะคะก็จะเป็นต้นผักที่เราซื้อมาพร้อมกันเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไปในอ่างไปเลย มันจะลอยไหมเนี่ย อืม แล้วก็จะเป็นผักตัวนี้ สลายหางกระรอกแน่เลย ไม่รู้เพื่อนๆเรียกว่าอะไรนะคะอันนี้ แต่สวยเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ดูท่าทางแล้วอ่างของเราน่าจะเล็กไปแล้วค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ เต็มอ่างเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยหาอ่างเปลี่ยนให้เขาใหม่ อยู่แบบนี้ไปก่อน ธรรมชาติสุดๆ และอันนี้หินของเรามีอยู่แล้วนะคะที่บ้านอุ้ย เกือบโดนปลาแน่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราจะเติมน้ำเข้าไปอีกหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำมันดูมันน้อยนะคะ แล้วก็สาหร่ายมันก็เริ่ม ลอยข้างบนนะคะ เดี๋ยวให้ดูน้องปลาของเราก่อน เหมือนจะมีความสุขนะคะ เหมือนจะมีความสุขนี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาออกซิเจนมาให้น้องเขานะคะ